สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องที่เคารพรักครับวันนี้หนึ่งพฤษภาคมวันต้นเดือน วันนี้เราฉลอง นักบุญยอแซฟกรรมกรนะเราพูดถึงนักบุญยอแซฟเราเข้าใจดีนะครับก่อนอื่นหมดก็ขอ แสดงความชื่นชมยินดี กับผู้ที่มีนาม ชื่อหรือว่ามีนักบุญยอแซฟเป็นองค์อุปถัมภ์นะครับ ในปีหนึ่งพัน เก้าร้อยห้าสิบห้าพระสันตะปาปาปิโอที่สิบสองได้ทรงตั้งวันฉลองนักบุญยอแซฟกรรมกรขึ้นเพื่อให้คนงานทั้งหลายนั้นจะได้มีนักบุญองค์อุปถัมภ์ของตน และเพื่อให้ ความหมายแบบคริสตชนแก่วันกรรมกรด้วย รูปแบบของนักบุญยอแซฟคือกรรมกรที่สุภาพถ่อมตนแต่ว่ายิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตนำเรามนุษย์ให้มุ่งไปหาพระคริสต์เจ้าพระผู้ไถ่ของมนุษยชาติ พระบุตรพระเป็นเจ้าพระองค์ได้ทรงมีส่วนร่วมในทุกสภาพมนุษย์ยกเว้นบาป ดังนี้เราสามารถยืนยันได้ว่าการงาน ได้ให้อำนาจอำนาจพิศวงแก่มนุษย์ในอันที่จะมีส่วนร่วมในงานสร้างโลกของพระผู้เป็นเจ้า และอำนาจในอันที่จะช่วยนำโลกนี้ไปสู่ความสำเร็จบริบูรณ์ถึงขั้นสุดท้ายด้วย การงานให้ค่านิยมอันแท้จริงแก่มนุษย์คนในสมัยนี้ได้เริ่มมีจิตสำนึกถึงค่านิยมนี้ก็ต่อเมื่อเขาสามารถทวงสิทธิขั้นพื้นฐานของเขาได้และให้คนอื่นได้เคารพในความเป็นมนุษย์ของพวกเขาด้วยแต่ว่าหลายๆครั้งพวกเขาได้ทวงสิทธิ์อันนี้โดยใช้วิธีการรุนแรง มีคริสตชนหลายคนเนื่องจากว่ามีนิสัยรักความสงบไม่ชอบความวุ่นวายและอยากอยู่เฉยๆกับข้าวของเงินทองต่างๆที่ตนมีอยู่ไม่อยากเกี่ยวข้องกับการต่อสู้ทางสังคมจึงรู้สึกเป็นปฏิบัติเป็นปฏิปักษ์หรือเป็นศัตรูกับการเรียกร้องสิทธิอันชอบธรรมของพวกคนงานเสมอๆจึงไม่น่าแปลกใจแต่อย่างใดว่าทำไมในวันที่หนึ่งพฤษภาคมหลายๆคนในสมัยเรา นี้ได้เรียกร้องให้ชนชั้นกรรมาชีพลุกขึ้นต่อสู้กับพระศาสนจักรทุกวันนี้พระศาสนจักรได้ยอมรับการฉลองวันกรรมกรเพื่อจะประกาศว่าค่านิยมที่แท้จริงของการงานและเพื่ออวยพรกิจการและพฤติกรรมต่างๆของชนชั้นกรรมาชีพในการต่อสู้ที่เขากำลังทำอยู่ในบางประเทศทั้งนี้เพื่อจะได้มาซึ่งความยุติธรรมทางสังคมที่ถูกต้องและเสรีภาพด้วยพระศาสนจักรได้กระทำสิ่งนี้ลงไป เพื่อเป็นการขอร้องให้สบุรุษทุกคนได้ทำการคิดทบทวนถึงคำสอนต่างๆที่พระศาสนจักรได้ให้ไว้ในระหว่างปีหลังๆนี้เป็นต้นสมณสาร Mater et Magistra ของพระสันตะปาปายวงที่ ยี่สิบสาม และ Populorum Progressio ของพระสันตะปาปาเปาโลที่ หก ในวันนี้จึงเป็นการฉลองวันกรรมกร ตรงกับวันกรรมกรฉลองสากลด้วยนะครับ ภายใต้การอุปถัมภ์ของนักบุญยอแซฟกรรมกร เราได้มาร่วมชุมนุมกันในพิธีบูชาอันเป็นสัญลักษณ์ของการช่วยให้รอดไม่ใช่เพื่อทำให้บูชานี้ได้รับค่านิยมตามธรรมชาติ แม้จะสูงส่งหรือมีสกุลสักเพียงใดก็ตาม แต่เป็นเพราะว่าพระเป็นเจ้าพระองค์ได้ทำงานในการสร้างโลกเป็นเวลาหกวันด้วยกัน และพระองค์ได้ทรงรวมวันที่เจ็ดเข้าไว้กับผลงานของพระองค์เพื่อสร้าง โลกใหม่ขึ้นมา และ เพราะว่าการสร้างโลกใหม่นี่เองที่บรรดาบุตรของพระเจ้าทุกคนจะต้องร่วมมือกันจึงจะสำเร็จเป็นไปเป็นต้นในบูชามิสาดังนั้นเราจึงต้องให้การฉลองวันกรรมกรได้มีที่ว่างไว้สำหรับการฉลองบูชามิสาเนื่องจากว่าบูชามิสาโดยเผยแสดงให้โลกได้เห็นค่านิยมเหนือธรรมชาติของการค้นคว้าและการริเริ่มของตนการมีส่วนร่วมในการถวายบูชาของเรานั้นนอกจากจะช่วยให้เราร่วมมือกับงานที่พระเป็นเจ้าทรงเริ่มขึ้นแล้วเพื่อสรรสร้างโลกใหม่ ได้ใกล้ชิดยิ่งขึ้น ยังได้ช่วยให้งานต่างๆของมนุษย์ที่เรามีส่วนร่วมอยู่ใน นั้นได้ศักดิ์สิทธิ์ไปด้วยทั้งยังเป็นการสอนเราว่างานต่างๆของมนุษย์นั้นเป็นการร่วมมือกับพฤติกรรม ของการสร้างสรรค์ของพระเป็นเจ้าดังนั้นจุดประสงค์ที่แท้จริงของการงานทุกชนิดคือการสร้างอาณาจักรใหม่ พี่น้องในวันนี้นะครับสิ่งที่ควรจะอยู่ในชีวิตของเราก็คือ ขอให้โลกของคนงานได้รับการประกาศพระวสารและมีประสิทธิภาพอย่างมีประสิทธิภาพ ขอให้กรรมกรทั้งหลายผู้ใช้แรงงานทั้งหลายนั้นได้รู้จักพระคริสต์เจ้าเพราะพระองค์คือพระผู้ช่วยให้รอดอย่างแท้จริง ขอให้บรรดาผู้เจ้าทนทุกข์ยากลำบากเพราะการงานของตนได้พบกับความยุติธรรม ขอให้เกิดความเข้าใจและความร่วมมือกันในระหว่างชนชั้นต่างๆของสังคมนะครับนี่เป็น สิ่งที่ เป็นข้อคิดสำหรับวันฉลองยอแซฟนักบุญยอแซฟกรรมกรอุปถัมภ์ วันกรรมกรสากลนะครับหนึ่งพฤษภาคมในเป็นวันกรรมกรแห่งชาติวันกรรมกรสากลด้วย กรรมกรก็คือผู้ใช้แรงงานนะผู้ใช้แรงงานและพระเป็นเจ้าพระองค์ก็สร้างมนุษย์มาแล้วพระองค์ก็ปรารถนาให้มนุษย์นั้นใช้แรงงานของตนเองได้ทำงานนั่นเองไม่ใช่สร้างมาอยู่สบายๆต้องออกแรงต้องทำงาน และในเวลาเดียวกันก็ ให้มนุษย์นั้น จะต้องมีความยุติธรรมกับ ทุกๆคน ที่เป็นแรงงานแน่นอนมนุษย์ไม่เท่ากันบางคนเป็นเจ้านายเป็น นายจ้างบางคนเป็นลูกจ้างบางคน มีรายได้น้อยบางรายได้มากอะไรก็แล้วแต่นั้น มันต้องเกิดความยุติธรรมเกิดความพอดี กับสิ่งที่ทำใช่ไหม และ พระองค์ก็พูดนะ ไม่ต้องทำงานก็ไม่ต้องกินเปาโลก็พูดอย่างนั้นใช่ไหมเขาก็เป็นสิ่งที่ที่ที่บอกว่าเราต้องทำงานในเวลาเดียวกันคนที่เป็นนายจ้างคนที่ มีลูกจ้างก็ต้องให้ความยุติธรรมกับลูกจ้างของตน ให้ค่าจ้างค่าตอบแทนนั้น เป็นไปตามความยุติธรรมในเวลาเดียวกันคนงานหรือลูกจ้างก็ต้องทำหน้าที่ของตนด้วยการทำงานอย่างเต็มที่ไม่ใช่อู้งานไม่ใช่ กินแรงแล้วก็เอาเอาจะเอาแต่ได้อะไรอย่างนี้ก็ไม่ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้อง นักบุญยอแซฟ เป็นกรรมกร ช่างไม้นะครับเป็นกรรมกรเป็นช่างไม้เป็นคนสุภาพ ทำงานออกแรงเหน็ดเหนื่อยไม่เหน็ดเหนื่อยแล้วก็ได้ค่าจ้างมาก็เลี้ยงดูครอบครัวไม่ใช่คนร่ำรวยไม่ใช่นายจ้างอะไรนะครับ เพราะนั้นวันกรรมกร จึงขอนักบุญยอแซฟได้โปรดให้การดำเนินงานหรือว่าการ ทำงานของมนุษย์ในโลกนี้เป็นความยุติธรรมเป็นความถูกต้องและก็เป็นสิ่งที่ไม่เอารัดเอาเปรียบนะครับนี่เราก็หวังอย่างนั้นและขอนักบุญยอแซฟได้ประทานวอนขอพระเป็นเจ้าเพื่อทุกๆคนนั้นจะได้เข้าใจถึงจิตอารมณ์ที่แท้จริงของการงานที่เราจะต้องทำนะครับไม่ว่าเราจะเป็นใครก็ตาม ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด